ฝันว่าได้กำเงินบ่ค่ะ
โอ้ยได้หอบบ่แม่นกำ
ได้หอบเลย
หอบเอาแล้ว หอบเอา
ฝันว่าได้หอบเอาเงินแล้วก็ได้สวดพร้อมบ่ปู่
บ่ได้สวดแต่ว่าในความรู้สึกคือว่าเอาเงินนี่ไปเข้ากับพิธี
เอาเข้าไปในพิธี
เข้าไปทำพิธีให้มันงอกเงยขึ้นหลายๆก็ว่าเก่าอะนะ แต่ว่าเราเอาลงไป70,000จังซี่ให้มันเพิ่มขึ้น เป็นทวีคูณนั่นน่ะ
โอ้แต่ว่าในความฝันปู่หอบเอาเลยเงิน
หอบเอาเงินส่วนนี้เขาเอามาให้เอามาวางให้เอา
ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกๆท่านมื้อนี้ค่ะ อยู่วัดปูนะคะ ปู อยู่ ป่าบังบดค่ะ ปู15 ล้านของเฮาเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ค่ะโอปอกำลังเอารถไปจอดด้านใน มี FC ถวายข้าวสารน้ำดื่มนะคะ มาให้ปู ค่ะ อนุโมทนาสาธุนำเด้อค่ะเด้อ ค่ะตอนนี้ไปจอดหน้าโรงฉันปูนะคะ เป็นโรงครัวของปู ค่ะ ในคลิปนี้เขามาแล้วก็ขอกำลังใจให้แอดมินในเด้อในการเดินทางกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แอดมินนำแน่นะคะก็เบิ่งคลิปจนจบนะคะเนาะ ค่ะ นี่เป็นโรงฉันปูนะคะ ค่ะ วัดก็มี ศาลาหลังเดียวละค่ะ กับโรงฉันเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากก็เป็นปราสาทค่ะ มื้อนี้ก็ มาย้ำปูอีกรอบนะคะ โค้งสุดท้าย ห้องน้ำปูก็มีอยู่สองห้องนะคะ ค่ะส่วนมากก็สิเป็นป่าช้าเนาะค่ะ ปูอยู่องค์เดียว มื้อนี้ก็ได้นำยามาถวายปูพร้อมเพื่อเพิ่นเจ็บเพิ่น ไข้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ห้องน้ำก็มีอยู่สองห้องนะคะ ค่ะแอดก็สิพาท่านผู้ชมชมบริเวณวัด แต่ว่าปราสาทกว้างโพดค่ะบ่เข้าไปด้านในเนาะ ค่ะ อันนี้คือเบิ่ง ด้านนอกเอา ค่ะมื้อนี้ก็ได้นำ น้ำมาถวายปู่นะคะ กับข้าวสารมียา ข้าวสารอาหารแห้งเนาะค่ะมาถวายปู่
มา
FC เพิ่นฝากมาเนาะค่ะค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะ
ปอมาปอ
ค่ะ
มามามา ล่ะเอ้ย จะก้อนก็บ่คิดดอก
อ่าไป
ครับจับจับ
สาธุสาธุสาธุ
ครับผม
ค่ะกราบนมัสการปู่ค่ะ
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
รับพรเด้อ
ครับผมรับพรเลยนะครับ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติยะโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะลัง
สาธ
สา ธุุ ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มีสายบุญนะครับผม
สายบุญฝากมากับปู่
ร่วม ร่วม
ค่ะเป็นจังไดน้อค่ะปู่
ข้าวสารอาหารแห้งนะปู่เนาะมียา
ยาก็มีแล้วค่ะปู่
<laughs> มียากันยุงก็มีครับปู่
โอ้
บ่ ยาท่าวันนี้ซื้อยาท่า
ครับ
ก็ยาอันมีเบิดทุกอย่าง
เพิ่นนั่นไปทางใดล่ะเพิ่น หยังตู้หยังซื้อหยัง
โอ้ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้อัน มื้อนี้บ่ทันพ้อกันค่ะปู่
ยังไม่เจอกันเลยครับทีมงาน
บ่รู้จักเทื่อ
<laughs> คือยังไม่เจอกันเลยครับ
บ่พ้อกันเพิ่นไปทางหนึ่งมื้อนี้
อ๋อ
อืม
เป็นจังไดค่ะปู่ฝันอีกบ่แต่มื้อพุ่น
มันก็ฝันแปลกๆอยู่ฝันว่าเกี่ยวกับเงินกับคำมันน่ะ
โอ้
เกี่ยวว่าเอาเงินหลายหลายอันไปทำพิธีหยังหมดแหละ
อืม
ปู่ก็เอาเข้าพิธีนำแต่ปรากฏว่าเงินใบละร้อยน่ะว่าเอาไปเสกเอาไปหยังนี่ล่ะไปกอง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 อยู่ เสกให้มันขึ้นให้มันหลายกว่าเก่าว่าซั่น
โอ้
ในฝันน่ะ
อืม
ในฝันนะครับปู่
อืม
เอ้า
ฝันจังไดก่อครับปู่
ฝันจังซั่น อันเข้าพิธีทำเอาเงินกำไปทำพิธี เสกให้เงินเพิ่มขึ้น
ปาดฝันดีแต่ปู่ผู้ใด
ตั้งแต่ ไปจากพวกกันโตจากไปมื้อนั้นล่ะ
ค่ะ
กลางคืนมาฝัน
อืม
บ่แม่น494สิแตกแล้วบ่ปู่
มันเป็นอีหยังคือเป็นจังซี่มาฝันแบบนี้ว่าซั่น เอ้ามันสิบ่แม่นมันเลขมันสิ มาเข้ารอบเก่าแล้วเข้าเก่าแบบ920แล้วบ่ขึ้นในใจ มันสิบ่อันก็ปรากฏว่าก็ตั้งแต่อันพวกโตไปก็มีแต่คนเข้ามาหาเด้บัดนี้
<laughs>
โอ
เออ้
เพิ่นเห็น
แปลกๆมาแปลกๆมาใหม่ๆ
โอ
มาให้ม่ๆขับรถเข้ามาบ่เคยเห็นปู่ว่าซั่น
มาทำบุญนำเลย
อืม
อัน เห็นป้ายว่าซั่นเข้าไปพุ่นเลยเข้าไปพุ่นว่าซั่น มาทั้งผัวทั้งเมียเป็นฤาษี ว่าเป็นฤาษี
อืม
เห็นแต่ป้ายรถว่าซั่นเมียก็มานำแต่ว่าไว้เข้าไว้หนวดไว้เข้า
ค่ะ
ก็เลยว่า มาเบิ่ง แล้วก็เลยมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินแล้วก็เลยฉันตอนเช้า เลยว่าคันผมว่างผมขอมาอันเข้าวิปัสสนาเข้าหยังแหน่ได้บ่ได้บ่เป็นหยังคันสิมาทางนี้
เพิ่นชื่อฤาษีหยังล่ะปู่
คนอยู่หนองหานนี่
คนอยู่หนองหาน
อืม
เฮาสิได้เห็นฤาษีมาปฏิบัติธรรมล่ะพี่น้อง
อ่า ฤาษีจะมาปฏิบัติธรรมกับปู่แล้วนะฮะ
ปู่สิมีหมู่ล่ะเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผมไม่ได้
จักจั่งใดเ
ไม่ได้อยู่องค์
ค่ะ
ขาเว้าซื่อๆ
เดียวแล้วปู่เนาะ
แต่ก็ยังบ่คิดหยังดอกแต่
ครับ
ค่ะ
ก็เลย เขาว่ามาเบิ่งซื่อๆมาเอาน้ำมาแพ็คหนึ่งมาถวายก็เลยว่าบ่ฮู้ว่าปู่อยู่จังใดจังใดซ้อเฮาหมดทุกแนวหั่นล่ะ
อืม
ค่ะ
ครับผม
ปู่มาจากไสมันเป็นมาจังใดอายุเท่าใดจังซั่นจังซี่ปานนายอำเภอโลด
อืม
อืม
<laughs>
ดึกอันมางาใหม่บ่ปู่ตกใส่หลังคา
โอ้ยลมมันแห้งมันสารปีสาร
อืม
ทุกอย่างยาม
ก็คือปู่ฝันนะครับเอาเงินแบงค์ร้อย
ฝันอยู่
ไปสวดให้เงินเพิ่มแล้วเพิ่มไหมครับปู่
มันในพิธีกรรมนะ
ในฝันนะฮะ
ในพิธีกรรม
ในพิธีกรรมเจ้าของกำเงินไว้อยู่
ครับ
กองหนึ่งแต่ว่าในพิธีกรรมปู่ก็เถียงกับเขาว่าเอ้าเงินของปู่เขาไปในพิธีก็คือมีแค่นี้ปู่คิดว่าปู่มีหลายกว่านี้เด้อว่าซั่น
อืม
อืม
ยังบ่เสร็จยังบ่เสร็จว่าซั่นเพิ่นว่ายังบ่เสร็จอันส่วนนั้นปู่เอาไปก่อนว่าซั่นเอ้าเพิ่นได้กำเงินน่ะใบมีแต่ใบละร้อยเด้
อืม ครับ
บ่มีใบอะไรอื่นผสมเลยใบร้อยหมดทุกใบเป็นตั้ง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 เอ้าฝัน
อืม
100เลยนะ
0110
อย่าลืมนะฮะ
สิบ่ 10บ่ปู่
100
จากเด้อเว้าบ่ได้ปู่
หรือบ่ก็
สงสัยอยู่คือ
เลขอัน9494ปู่ออกแล้วเท่านั้นแหล้ว อันกันสองอย่างแล้วปู่เลขเข้าแล้วกับหรือบ่ก็
อืม
เรื่องว่า
100
มาแปลกใจโอ้ฝันจังซี่ฝันแปลกๆมื้อนั่นละมื้อพวกโตจากไปละกลางคืนมาบ่ได้กินหยังออกมาเดินจงกรมอยู่กับเขามานั่งฝันนอนฝันหลับฝันสาวเดียวตื่นขึ้นมาโอ้ยคือฝันจังซี่คือบ่ฝันคือเก่าคือบ่ฝันมาฮ้องบอกมาบอกเลขโลดคือมาฝันเป็นปัญหาจังซี่
ครับผม
อืม
<laughs>
เอาแล้ว
นี่
โอ้ยเสกให้เงินเพิ่มนี่สิบ่แตกสามตัว
อืม
FC บ่สิบ่ได้เพิ่มบ่ซุคน
อืม
<laughs> สิมีเงินมีทองกันแล้วปู่
เสกให้เงินเพิ่มเนี่ยเออไม่ธรรมดานะปู่เนาะ
แต่ว่าเงินแบ่งร้อยบ่ค่ะ
ใบละร้อยมัน
อืม
ใบละร้อย
เบิ่ง ใบละร้อยเหมือนกัน
อืม เงินแบงค์ร้อย
ฝันดีหรือฝันร้ายฝันว่าได้กำเงินกำคำได้จับเงินได้กับคำจังซี่
ฝันดีนะคะปู่
คือมันแม่นบ่คิดไปแล้วบัดนั้น
ค่ะ
ครับ ฝันดีอยู่นะครับปู่ได้กำเงินเนี่ยนะครับผม
ตั้งแต่พวกโตมามื้อนั้นล่ะตอนแรกมาก็มาฝันเกี่ยวกับ
ถือว่าฝันดีนะปู่เนาะ
ฝันดีค่ะอันคือว่าได้กำแบงค์ร้อยส่วนให้เงินเพิ่ม
โอ้ยเงินกำเงินในคือในฝันนี่คือว่าหอบเอาหอบเอา
ป๊าด
หอบ เอาเงินใบละร้อยเท่านั้น
อืม
แต่ว่าเงินเขากำพิธีว่าซั่น เสกให้เงินมันเพิ่มขึ้นหลายๆหลายๆหลายๆนี่ฝัน เจ้าของไม่เป็นผู้ทำบริวารอยู่พวก
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะสอบจังตามบ่มักกับผ่านทาง
ญาติโยมมาทำกับพระได้
ครับผม
ช่องค่ะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
มีญาติอยู่